สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม แพง เสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่9ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทเหรียญนี้เป็นพระเศียรใหญ่นะครับท่านยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับ รู้สึกว่าจะได้มาเมื่อ2 อาทิตย์ก่อนครับสำหรับเหรียญนี้ครับท่าน คือถ้าผมเก็บมาแล้วที่ผมได้มาก่อนหน้านั้นผมจะเก็บไว้อย่างดีเลยครับท่านแต่ยังไม่ได้ทำการล้างสักเหรียญหรอกครับท่าน ที่ทำการล้างก็มีอีกส่วนหนึ่งแต่เก็บไว้แล้วจะเบิ่มออกมา เพราะมันถูกอากาศแล้วมันจะเลอะเทอะทันทีเลยครับ เรามาดูครับว่าเหรียญนี้จะเป็นปีพ.ศ.อะไร จำนวนการผลิตจะอยู่ที่เท่าไหร่ ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากหรือไม่ล่ะครับท่าน พระเศียรใหญ่นะครับสำหรับเหรียญนี้ครับท่านก็สวยงามเอาการนะครับเนี่ยตัวหนังสืออาจจะบางไปนิดนึงนะครับท่านเราต้องดูใกล้ๆเอาแบบนี้เลยครับนี่ครับต้อง ซูมเข้ามาใกล้ๆแบบนี้เลยครับท่านมันถึงจะเห็นชัดเจนนะครับบรมรูปพระองค์ท่านแล้วก็ตัวหนังสือนะครับท่าน เราดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบ2สีตัวติดนะครับท่านคิวเปอร์นิเกิลอยู่ด้านนอกส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับนี่ สีทองจะกลายเป็นสีน้ำปีไปแล้วครับท่านเพราะว่าเหรียญยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับ โอเคอยู่นะครับ เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็ภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่9ครับท่านก็สวยงามกันนะครับ มาดูบรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับว่าเป็นไงบ้างครับท่านดูจากด้านล่างขึ้นไปครับนี่ครับไล่ขึ้นมาขึ้น เบื้องหน้าพระองค์ท่านแล้วก็พระเศียรพระองค์ท่านแล้วก็ด้านหลังไล่ลงมานี่ครับโอ้โหสุดยอดจริงนะครับท่าน สวยงามเอาการครับแต่ รอยบุบรอยบี้ก็มีครับแต่น้อยมากครับท่านไม่ถึงกับเยอะแยะอะไรมากมายเลยครับท่านแต่ถ้า มีรอยบุบรอยบี้เยอะกว่านี้ก็คงไม่ไหวนะครับท่านแบบนี้ก็โอเคอยู่นะครับ มาดูขอบเฟืองกันดีกว่าครับว่าเป็นไงมั่งครับดูขอบเฟืองเหรียญนี้ไปเลยครับนี่ชัดเจนนะครับโอ้โหพลิกขึ้นมาปุ๊บเห็นรอยบุบเลยครับเนี่ย ขอบเฟืองสลับเรียบนะครับขอบเฟืองสลับเรียบนี้เหรียญนี้ก็โอ้โหครับโอเคครับ คมชัดเจ๋วมากครับท่านไม่มีการสึกหรอนิดๆหน่อยๆครับท่านดูสิครับ หมุนไปรอบๆไปเลยครับว่าจะมีเยอะขนาดไหนสำหรับเหรียญนี้ครับ ขอบเฟืองสลับเรียบนะครับนี่ครับหมุนไปเรื่อยๆแล้วเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมาถึงตรงนี้โอ้มีครับก็นี่ครับมีอยู่แค่ 2-3 จุดแค่นั้นเองครับท่านที่ว่าเห็นสะดุดตาครับนอกนั้นก็นิดๆหน่อยๆเองครับท่าน พี่กลับมาดูด้านหลังครับว่าเป็นไงบ้างครับสำหรับเหรียญนี้ครับ นี่ครับด้านหลังนะครับ ต้องมาดูใกล้นิดหนึ่งครับเมื่อกี้มันมองไม่ค่อยเห็นเลยครับตัวหนังสือมันบางนิดเดียว ประเทศไทยครับ อักษรบิว3ตัวที่กันอยู่นะครับนี่ตัวที่4ห่างออกมานิดหนึ่งนะครับท่านพ.ศ. 2556ครับท่าน2556นะครับท่านสำหรับปีพ.ศ. นี้ไม่ได้ติดอยู่1ใน10อันดับที่หายากนะครับท่านสำหรับปี2556เนี่ย ส่วนตรงกลางคือวัดอรุณราชวรารามต่ำลงมานิดคือแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเนี่ย ดูครับวัดอรุณก็บางไปนิดนึงนะครับท่านดูครับมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เลย นี่ครับ หรือว่าเป็นที่กล้องของผม นี่ครับ แม่น้ำเจ้าพระยาครับต่ำลงมาอีกนิดคือ10 บาทไทย แล้วก็10 บาทอาราบินครับ สำหรับจำนวนการผลิตนะครับปี2558เนี่ยจำนวนการผลิตก็อยู่ที่ เท่าไหร่ครับ ใช่ ปี2558 2556ดิ2556ดิ58เฉยเลยปี2556เนี่ยจำนวนการผลิตอยู่ที่ 254,511,300 เหรียญนะครับท่าน โอ้โหเยอะมากเลยครับท่าน โอ้โหครับเอ้ยไม่ใช่นี่นี่มันเหรียญ5 บาทนี่ครับผมมึนไปแล้วเนี่ย91 ล้านพอดีพอดีครับท่าน2558นะครับท่าน91 ล้านพอดีพอดีนะครับท่าน91 ล้านพอดีพอดีนะครับท่านเมื่อกี้นี่ดูเหรียญ5 บาทเฉยเลยครับตาไม่ค่อยดีแล้วครับเนี่ย ส่วนเหรียญนี่ส่วนในระดับยูนซีนค่อยอยู่ที่เหรียญละ50 บาทเท่านั้นเองครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านกันใช้แล้วครับตกอยู่ที่เหรียญละ12 บาทถึง15 บาทเท่านั้นเองนะครับ